สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ทุกท่านค่ะ วันนี้เรามาไลฟ์ประจำวันพุธนะคะ คลินิกนมแม่โรงพยาบาลไลฟ์ให้ความรู้แล้วก็ให้คำปรึกษานะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ หัวข้อที่พี่กัลจะพูดก็คือเรื่องของการทำให้น้ำนมเกลี้ยงเต้าค่ะ สวัสดีคุณแม่ทุกท่านนะคะ สวัสดีคุณแม่ที่เข้ามาฟังพี่กัลนะคะ พี่กัลคลินิกนมแม่โรงพยาบาลระยองค่ะ จะไลฟ์วันจันทร์พุธศุกร์เวลาโดยประมาณคือเที่ยงครึ่งนะคะ เราจะมีการไลฟ์ให้ความรู้แล้วก็มาตอบคำถามหรือให้คำปรึกษากับคุณแม่เป็นประจำนะคะ สัปดาห์ละสามครั้งค่ะ มาเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไลฟ์เรื่องการทำนมเกลี้ยงเต้าค่ะ การทำน้ำนมเกลี้ยงเต้าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญ เนื่องจากว่าการที่เราทำให้นมเกลี้ยงเต้าก็จะทำให้เราไม่มีปัญหานะคะ เรื่องของท่อน้ำนมอุดตันนะคะ ทำให้น้ำนมออกดี และที่สำคัญนะคะ ลูกก็จะได้สารอาหารนะคะ ที่อยู่ในน้ำนมส่วนท้ายนะคะ ซึ่งก็จะเป็นพวกไขมันดีนะคะ พวก ดี เอช เอ ไอ เอ เนี่ยจะอยู่ในน้ำนมส่วนท้ายนั่นเองค่ะ จึงสำคัญมากเลยที่แม่จำเป็นจะต้องเอานมนมส่วนท้ายนะคะ ออกนะคะ เพื่อให้นมเกลี้ยงเต้าแล้วก็ลูกได้ประโยชน์จากนมส่วนท้ายค่ะ ทีนี้หลายท่านก็มีปัญหาในการทำให้นมเกลี้ยงเต้านะคะ ไม่แน่ใจว่า แบบนี้เกลี้ยงเต้าไหม แบบที่เป็นอยู่เกลี้ยงเต้าไหมนะคะ เออ ปั๊มนม ลูกดูด บีบมือ เอ๊ะ อันไหนเกลี้ยงเต้าดีกว่ากัน จะทำวิธีไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่กัลก็มีคำตอบมาฝากให้กับคุณแม่ค่ะ เราจะเริ่มจากวิธีการทำคำว่านมเกลี้ยงเต้าก่อนค่ะ บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะ ว่านมเกลี้ยงเต้าคืออะไรนะคะ นมเกลี้ยงเต้าไม่ได้หมายความว่าเต้านมแห้งบีบแล้วไม่มีนมอะไรเงี้ยไม่ใช่ ปั๊มนมเราจะมีการผลิตตลอดเวลา เราถ้าลูกยังดูดหรือแม่ยังปั๊มนม ไม่มีทางที่น้ำนมเราจะแห้งไปจากเต้านะคะ นมเกลี้ยงเต้าหมายความว่า น้ำนมไหลออกจากเต้าเกือบหมดนะคะ หรือประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ ยังคงเหลืออยู่ในเต้านะคะ นมเกลี้ยงเต้าคือแบบไหน อ่า สิ่งที่คุณแม่ก็สงสัยนะคะ แล้วก็ถามพี่กัลว่า หรือบางคน ก็ไม่เคยรู้เลยว่า แบบไหนคือนมเกลี้ยงเต้า เพราะว่าปั๊มนมทีไรเต้านมก็ยังคงหนัก อยู่ หรือว่ายังมีก้อนมีไตอยู่นะคะ นมเกลี้ยงเต้านะคะ ให้คุณแม่นึกถึงเต้านมตัวเองนะคะ ช่วงก่อนคลอด ที่เต้านมยังไม่มีการขยายหรือว่าตึงนะคะ ก็คือที่เต้านมเราจะนิ่มๆนะคะ เบาๆนะ ไม่หนักนะ จำความรู้สึกช่วงนั้นไว้นะคะ ในคุณแม่ที่ตั้งครรภ์นะคะ แล้วพอคลอดปุ๊บนะคะ เต้านมก็เริ่มมีการสร้างน้ำนมนะคะ เต้านมเราก็จะเริ่ม หนักนะคะ ขยายใหญ่นะคะ การที่นมเกลี้ยงเต้านะคะ หลังจากที่เราให้ลูกดูดหรือว่าปั๊มนมเนี่ย คือคุณแม่จะรู้สึกเบาเต้า เต้านมหายคัด ไม่มีก้อนในเต้านะคะ และเมื่อไหร่ที่เราลองบีบน้ำนมดูนะคะ น้ำนมจะไม่พุ่งปี๊ดค่ะ น้ำนมอาจจะแค่ซึมๆนะคะ ที่หัวนมนะคะ ดังอันนั้นนะคะ คือนมเกลี้ยงเต้านะคะ บางคนปั๊มนมเสร็จแล้วนมนมเหมือนยังหนักอยู่ อันนั้นก็คือยังไม่เกลี้ยงเต้านะคะ แต่ว่าบางคนก็บอกพี่กันว่าโอ้ของหนูว่านมมันออกตลอดเวลาบีบยังไงมันก็ไม่ไม่มีมันจะไม่มีหยุดเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามบีบบางคนบีบเป็นชั่วโมง อันนั้นก็บอกเลยค่ะ ว่าถ้าดูแล้วมันไหลน้อยแต่มันยังออกอยู่บ้าง คุณแม่ก็ปล่อยวางไป ถ้าเต้านมนิ่มแล้วไม่มีไตนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ต้องบีบเป็นถึงชั่วโมง เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะทำให้เต้านมบาดเจ็บได้ แล้วก็แม่ก็จะเสียเวลานะคะ ในการดูแลลูกเนาะ ที่สำคัญเลยคุณแม่ก็จะถามว่าแล้วจะทำยังไงให้นมเกลี้ยงเต้า อะไรทำให้นมเกลี้ยงเต้าดีที่สุดนะคะ บางคนก็สงสัยว่าจะให้ลูกดูจะให้จะบีบมือหรือว่าจะปั๊มนมดีนะคะ ก่อนอื่นบอกก่อนนะคะ ในประสิทธิภาพในการทำให้นมออกได้ดีที่สุดนะคะ ก็คือการให้ลูกดูดนมจากเต้าหรือว่าลูกดูดนั่นเองค่ะ แต่ใครวิธีไหนทำให้นมเกลี้ยงเต้าได้ดีกว่ากันเนี่ยก็แตกต่างกันในแต่ละบุคคลหรือวิธีการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ของแต่ละคนอ่ะเดี๋ยวอาจจะงงก็คือ ถ้าเดี๋ยวพี่ก็จะแยกนะคะว่าแต่ละประเภทเนี่ยควรทำนมเกลี้ยงเต้าด้วยวิธีไหนนะคะ หนึ่งค่ะ ในคุณแม่ที่มีน้ำนมแบบพอสำหรับลูกกินค่ะ หมายความว่านมแม่ลูกนมแม่ในเต้านะคะ ส่วนใหญ่เราจะทำออกได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้คือลูกดูดอิ่มนะคะ การให้ลูกดูดเต้าแบบนั้นจะเป็นวิธีการให้นมเกลี้ยงเต้ามากที่สุด คุณแม่ก็ให้ลูกดูดเต้า กรณีที่ลูกของคุณแม่ดูดเต้านมนะคะ อันนั้นนะคะ แต่ถ้ากรณีที่คุณแม่มีนมเกินความต้องการของลูก หมายความว่านมในเต้ามี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูก ลูกดูด หกสิบเปอร์เซ็นต์ คุณแม่จะเหลืออีก ยี่สิบ คุณแม่อาจจะต้องใช้การปั๊มนมหรือบีบน้ำนมด้วยมือช่วยเพื่อเอานมอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ออกมาให้ได้นะคะ นมถึงจะเกลี้ยงเต้า จะต่างกันแล้วนะคะ เมื่อกี้คือถ้ากรณีน้ำนมพอดีกับลูกดูด ลูกดูดแล้วเต้านิ่ม อันนั้นก็คือให้ลูกดูด แต่ถ้ากรณีที่ลูกดูดแล้ว กรณีที่แม่มีนมมากเกินความต้องการของลูกในเต้า ลูกดูดได้แค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือไม่ ไม่เกือบหมด ดังนั้นเราเลยต้องใช้เครื่องปั๊มต่อ เพื่อให้น้ำนมนะคะ ออกเพิ่มจนเกือบเกลี้ยงเต้าหรือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ ที่เราเรียกว่านมเกือบหมดเนี่ยคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรากำลังไลฟ์เรื่องของวิธีการทำให้นมเกลี้ยงเต้าค่ะ ทีนี้ในคุณแม่ที่ลูกไม่ได้ดูดเต้านม คุณแม่ที่ปั๊มล้วน อ่า ทำยังไงนะคะ ให้ลูก ทำยังไงถึงจะนมเกลี้ยงเต้าอ่ากรณีที่คุณแม่ปั๊มล้วนนะคะ เครื่องปั๊มนมนะคะ เราจะรู้สึกจี๊ดหรือว่าสามารถทำให้น้ำนมไหลเนี่ย โดยส่วนใหญ่นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม รอบ อันนั้นคือแสดงว่าเครื่องปั๊มนมเราโอเค เราจี๊ดกับเครื่องปั๊มนม บางเครื่องนะคะ เราจี๊ดเนี่ยน้ำนมมันก็จะออกเกือบหมดเต้านะคะ ถ้าแบบนั้นนะคะ คุณแม่ก็ไม่จำเป็นต้องใช้การบีบน้ำนมด้วยมือ ช่วยหลังเครื่องปั๊มปั๊มเสร็จ ถ้าเต้านิ่ม บีบแล้วนมไม่พุ่ง อันนั้นแม่อาจจะไม่ต้องใช้มือ ยกเว้นกรณีที่แม่ต้องการเพิ่มปริมาณน้ำนมนะคะ ก็แนะนำว่าให้ใช้มือช่วยเนาะ ทีนี้แต่ถ้าคุณแม่ปั๊มแล้วนะคะ ปั๊มเสร็จแล้ว ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีแล้วนมยังหนักนะคะ รู้สึกว่ายังมีก้อนในไต ไม่เบาเต้า แนะนำให้คุณแม่กระตุ้นจี๊ดด้วยมือและบีบน้ำนมด้วยมือช่วยตามเพื่อทำให้นมเกลี้ยงเต้านั่นเองค่ะ ทีนี้พอเอ่ออ่ากรณีสมมุติว่ากรณีที่ แม่รอบนั้นนะคะ ในกรณีที่แม่ปั๊มนมแล้วลูกดูดเต้าด้วย สมมุติว่ารอบรอบสิบโมงเนี่ย แม่ให้ลูกแม่ปั๊มนมเพื่อให้ลูกฝึกขวดใช่ไหมคะ แต่ปรากฏว่าแม่ปั๊มแล้ว <coughs> แม่ปั๊มแล้วน้ำนมออกไม่หมดเต้า คุณแม่ก็ถามว่า คือแม่ไม่ถนัดบีบมือ ซึ่งพี่กัลเชื่อว่าแม่หลายท่านนะคะ ก็ ไม่ถนัดบีบมือนะคะ ก็เลย ก็เลยจะจะหาวิธีที่ทำให้นมเกลี้ยงเต้า ดังนั้นถ้าเราไม่ถนัดบีบมือเราอาจจะต้องเลือกนะคะ เลือกการใช้ปั๊มนมช่วยเพื่อให้นมเกลี้ยงเต้าหลังลูกดูดแบบนี้เนี่ยคือได้นะคะ ไม่ผิดนะ คุณแม่คุณแม่พอจะเข้าใจไหมคะ คือแต่ละบริบทแต่ละวิธีการค่ะ เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ของคุณแม่เนี่ย ก็จะแตกต่างกันไป บางคนปั๊มล้วน บางคนเข้าเต้า บางคนปั๊มด้วยดูดด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ ทำให้วิธีการทำนมเกลี้ยงเต้าในแต่ละคนแตกต่างกัน แต่ถามพี่กัลนะคะว่าประสิทธิภาพในการเอานมออกจากเต้าได้ดีที่สุดคืออะไรนะคะ ก็คือ ลูกดูดอันดับหนึ่ง อันดับสองบีบมือ กรณีดูดเป็นนะคะ อ๋อ ลูกดูดเนี่ยคือหมายถึงลูกดูดเป็น ลูกดูดถูกวิธีนะคะ อันดับสองคือ บีบน้ำนมด้วยมือกรณีที่แม่บีบเป็นนะคะ และอันดับสามคือการ ปั๊มนมด้วยเครื่องค่ะ เนาะ นั้น first choice ก็ต้องเป็นลูกดูดเนาะ แต่ว่ากรณีที่ สมมุติว่าน้ำนมมากเกิน เราก็ต้องใช้เครื่องปั๊มช่วย เพราะลูกดูดไม่หมด เขาอิ่มแล้วเขาก็ไม่ยอมดูด นี่นมเราก็ไม่เกลี้ยงเต้า แม่ก็เลยต้องใช้เครื่องปั๊มนมช่วยให้เกลี้ยงเต้าหรือบีบน้ำนมด้วยมือ ถ้าคุณแม่บีบเป็นก็บีบน้ำนมด้วยมือก็ได้นะคะ